ชาติค่ะ นะทุกๆสัทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอ่ะมันจะเป็นไปตามธรรมชาติแล้วมันจะสวยงามนะพี่ เรียกไปสิบล้านไม่ใช่ว่า มีไหมที่ศาลจะสั่งจ่ายสิบล้านเป๊ะน่ะ ปล่อยใจไปตามธรรมชาติเลยอะไรที่มีความสุขก็ทำไปนะ เราเคารพศาล ศาลจะสั่งจ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะ เราเรียกร้องสิบล้านเพราะอะไรยังไงยังไงเนาะมันมีสาระมันมีเนื้อมีอะไรหมดแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นสายปลายเหตุมันมีเหตุและมีผล อะไรที่มันหนักก็อย่าคิดมากแล้วกัน เขาบอกเขาเป็นหนี้ห้าหกแสน ไม่เกี่ยวกันค่ะถ้างั้นคนที่เป็นหนี้สิบล้านแล้วก็ทำความผิดแล้วไม่ต้องชดใช้เหรอ ถูกไหม พี่สาวโคกกรวด ถ้าเกิดว่าคนเป็นหนี้สิบล้านแล้วเกิดทำความผิดอ่ะ จะต้องชดใช้ไหมถ้างั้น จะเอาหนี้มาพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันไม่เกี่ยวกันค่ะหนี้กับความผิดมันคนละอย่าง แยกนะ มันคนละอย่างมันคนละเรื่องกัน อืมจริงค่ะใช่ใช่ แม่ เจออะไรที่หนักหนากว่าเขาร้อยเท่าพันเท่านะอันดับแรก ลูกเสียชีวิตก่อนเลย อยู่ๆแล้วลูกตายก่อนเลย นะอันดับแรกนะ แค่ลูกเสียชีวิตบนภูเขาเนี่ยสตันไหม น็อกไหม ต้องตั้งสติไหม ในวินาทีที่รู้รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วนะ เหมือนโดนสาดน้ำแข็งเข้ามาที่หัวอย่างหนัก เป็นถัง นาทีนั้นที่รู้ว่าลูกเสียชีวิตนะนะตอนแรกเรานึกว่าลูกเราจะแบบยังดีๆอยู่นะ อืม นาทีที่รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วอ่ะ หนักไหมเจ็บไหม พอหันมองคนข้างๆนี่นะเราไม่มีไม่มีโอกาสจะร้องไห้เลยไม่มีโอกาสที่จะมาลำพึงลำพันเสียอกเสียใจคนข้างๆนี่คือแบบชักดิ้นตายแล้ว คนรอบตัวรับไม่ได้ ใช่ค่ะจะได้สิบล้านหรือไม่ไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องการตัวคนร้ายค่ะไม่ต้องการตัวคนผิด เออศาลยังไม่ได้ตัดสินเคารพศาลค่ะเคารพศาลนะ แล้วหลังจากลูกเสียชีวิตหนักกว่านั้นอีก ตรงที่พอรู้เบาะแสคนร้าย เรารู้เบาะแสคนร้ายแล้วเราน็อกอีกไหม อึ้งอีกไหม ยิ่งกว่าน้ำแข็งสองถังสาดใส่หัวอีกนะ อึ้งหนักเข้าไปอีก นาทีนั้นนะหนึ่งเราต้องตั้งใจเป็นกลางก่อน ต้องไม่คิดแบบอคติ นะ เราต้องต้องแยกก่อนว่านี่ลูกเสียนะ นี่คือความจริง นี่คือใจที่มันเป็นกลางใจที่มันเป็นธรรมแล้วเราแยก อย่าเอาความโกรธความเกลียด เข้ามาเป็นตัวแบ่งแยกว่าเขาต้องผิดเขาต้องชั่วเขาทำแน่ นะ ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่แม่ แต่ว่า คือมันรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
บอกไม่ถูก
อืม
จริงๆคืออยากเห็นหน้าคนร้ายว่า เขาจะกล้าสบตาแม่ไหม
อืม หมายจับในวันนี้ที่ออกมา เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวแม่จริงๆเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แม่เคยออกมาบอกว่า สงสัยเขา ทันทีที่แม่รู้ว่าเป็นเขาน่ะ ความรู้สึกแม่ตอนนี้เป็นยังไงอะคะ
อยากให้สังคมรับรู้ว่าสิ่งที่แม่สงสัยคือมันเกิดจาก พิรุธและจิตวิญญาณของแม่สัญชาตญาณของความเป็นแม่ว่าทำไมถึงสงสัยไม่ใช่จู่ๆแล้วจะไปกล่าวหาใครลอยๆคือณตอนนั้นเมื่อก่อนไม่เคยมีใครถามแม่ว่าทำไมถึงสงสัย แล้วคือไม่มีใครยอมฟังที่แม่อธิบายเลย อย่างเช่นแม่เคยยกตัวอย่างว่า
อืม
ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้
อืม
ทำไมต้องรอถึงปีเพราะต้องหาหลักฐาน
อืม
ที่พิสูจน์ว่าเขาคือคนร้ายจริงๆแค่เห็นแค่บอกว่าเห็น
อืม อืม
แค่บอกว่ารู้ จับไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
เพราะสังคมจะไม่เชื่อ
อืม อืม ความอดทนของแม่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมากับวันเนี้ยที่ความจริงปรากฏแล้วว่าคนร้ายเป็นใคร นั่นก็คือลุงพล ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับแม่ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
วันเนี้ยถ้าลุงพลอยู่ตรงเนี้ยไม่อยากบอกอะไรกับเขาค่ะ
เอ่อไม่อยากบอกกับลุงพลว่า ทำไมแม่ถึงไม่ยอมให้อภัยผู้ร้ายคนนี้เพราะว่าเป็นคนที่ใกล้ตัวเป็นคนที่ใกล้ชิดเป็นคนที่น่าจะรักน้องรู้จักน้องรู้จักครอบครัวเรา เป็นคนที่ครอบครัวเราเอื้อเฟื้อเข้ามาตลอด
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดออกมาให้สังคมรับรู้คือเรารังแกเขา สิ่งที่ใครๆไม่เคยรู้เลยคือเราเอื้อเฟื้อเขามาตลอด
อืม วันนี้ถ้าลุงอยู่ตรงนี้ ลุงยอมรับในสิ่งที่ลุงทำแล้วมาขอโทษแม่ พร้อมที่จะอโหสิกรรมให้ไหมคะแม่
ไม่ค่ะเพราะว่าคนใกล้ตัว ย่อมรู้ถึงสัมพันธภาพที่ดีของครอบครัวว่าเราไม่เคยเอ่อขัดแย้งกัน แม่ไม่เคยขัดแย้งกับเขา
อืม
ทำไมต้องทำแบบนี้คุณควรจะรักน้องไม่ใช่เหรอคุณควรจะรักครอบครัวเราไม่ใช่เหรอ ในเมื่อตอนที่คุณไปทำงาน ตั้งหลายปี ครอบครัวเราก็ช่วยตายายเลี้ยงดูลูกชายของเขาทั้งสองคน
อืม
แต่แม่ไม่เคยพูดให้ใครรู้เลย
อืม
ไม่เคยอ้างเลย
อืม เสียใจขนาดไหนคะแม่วันนี้
เสียใจมากค่ะเสียใจมากที่เขาเป็นคนร้ายตัวจริงจริงๆ
อืม
แต่ คือ จะเสียใจก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับลูกเรามันเลวร้ายเกินไปเกินจะให้อภัยถึงตาย ถึงตายเลยแล้ว
อืม
พฤติกรรมของเขาหนึ่งปีที่ผ่านมานี่คือให้อภัยไม่ได้ค่ะ
อืม ตอนนี้เกิดคำถามขึ้นในใจไหมคะแม่ว่า ทำทำไม ทำกับลูกเราทำไมทำไมต้องทำขนาดนี้
คำถามนี้อยู่ในใจตลอดเวลาหนึ่งปีค่ะ
อืม
อยากให้เขาตอบว่าทำทำไมทำไมถึงทำ ทำยังไง
อืม อืม ตอนนี้ในใจคือเกิดคำถามขึ้นมากมาย
ใช่ค่ะ ทำไมต้องบอกว่ารักน้องมากจนคนเข้าใจผิดคิดว่าแม่เป็นชู้กับเขา
อืม
ทั้งๆที่พ่อกับแม่ไม่เคยนอกใจกันเลย
อืม
และแม่ไม่เคยคิดพิศวาสลุงพลเลยแม้แต่น้อย
อืม สุดท้ายค่ะแม่ อยากฝากบอกอะไรถึงท่านผบ.คนนี้ไหมคะที่มาทำคดีนี้ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นรองผบ.แล้วก็อยากฝากอะไรถึงชุดสืบคดีชมพู่ไหมคะที่ เฝ้าอดทนเฝ้าที่จะหาความจริง
แน่นอน แน่นอนคือแม่ลืมไม่ได้ อยากจะกราบขอบคุณผบตรแล้วก็ทีมสืบ ผู้การนพสินแล้วก็ทีมสืบทุกคนค่ะทำงานอย่างดีมาตลอด แม้แต่เราโดนกระแสสังคมกระหน่ำก็ยังมีเมตตาเอากับข้าวมาให้เราที่บ้าน
อืม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ในใจบางส่วน รู้สึก โล่งไหมคะที่ว่า โอเคแหละเรากับครอบครัวอาจจะพ้นข้อครหาไปแล้ว
โล่งค่ะโล่งจริงๆแต่ก็
อืม
ยังเชื่อนะว่าอาจจะมี คนบางกลุ่มที่ เอ่อไม่เชื่อเรา
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลักฐานที่ตำรวจหามาค่ะ
เชื่อมั่นในพยานหลักฐาน
เชื่อมั่นในพยานหลักฐาน ทำไมศาลกว่าจะออกหมายจับได้มันช่างยากเย็น
อืม อืม
ทำไมเวลาผ่านไปหนึ่งปีถึงจับได้
อืม
เพราะแม่เชื่อว่าศาลก็ต้องดู พยานหลักฐานทั้งหมดว่าเห็นสมควร
อืม อืม แม่คะรูปน้องอยู่ตรงหน้าเลย วินาทีนี้อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
อยากบอกว่า คนร้ายที่ทำให้น้องต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานเขาต้องรับกรรมอย่างแสนสาหัส อาจจะไม่เท่าที่น้องได้รับ แต่แม่คิดว่าเขาคงใช้ชีวิต อยู่ได้อย่างไม่เป็นสุข
อืม สิ่งที่แม่เฝ้ารอสิ่งที่แม่อดทนมาเพื่อน้อง ตอนนี้แม่คิดว่าน้องได้รับความยุติธรรมแล้วบางส่วนไหมคะ
ค่ะ ต้องรอดูกันอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าวันนี้คือ
อืม
แม่คิดว่า แม่ก็ได้รับพรพิเศษแล้ว
อื ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นพิเศษในวันนี้ไหมคะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณที่ทางตำรวจทางทีมสืบทางผบตรได้ให้พรวิเศษนี้กับครอบครัวเราในวันนี้ค่ะ